เปิดปฐมบทนวัตกรรมใหม่ INTERLINK BASE UPDATE New and Next Innovation พลิกโฉมโลกการสื่อสาร สร้างปรากฏการณ์นำเทรนด์โซลูชั่นล้ำสมัยใหม่ล่าสุดเตรียมก้าวสู่เทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ครั้งแรกในประเทศไทยกับที่สุดของโซลูชั่น ด้วย Innovation ที่ล้ำสมัย บมจ. Interlink Communication ตอกย้ำคุณภาพจากการเป็นผู้นำด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียน และเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของ Link American Cabling และ ไนน์ทีน Germany Export Rack ประกาศอัปเดตนวัตกรรมขั้นสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่พร้อมพลิกโฉมโลกแห่งการสื่อสารในงาน New Protect INTERLINK Base Update New and Next Innovation ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด รองรับความต้องการของอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจในยุคดิจิทัล ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้พบกับโซลูชันที่ครบวงจร ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ณ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพ
ครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนคือวันนี้เนี่ยเป็นงาน New and Next Innovation นะโดยหลักๆคือทาง Link American Cabling เนี่ยเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญของตลาดอาเซียน เพราะตอนนี้ต้องเรียนว่าเทคโนโลยีหลายๆ อย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก Hyperscale Data Center เนี่ยได้มาลงทุนในประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้น Link เองเนี่ยซึ่งเป็นเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Innovation ทางด้านของระบบ Cabling เนี่ยเขาได้มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับทั้งหมด เก้า ตัวนะครับไล่ตั้งแต่มีตัวสายของ ยู ที พี Classic A Super S นะครับซึ่งจะมารองรับเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของ Wi-Fi เซเว่น นะครับแล้วจะมีตัว Fiber Optic to the Room นะครับซึ่งถือว่ามาพร้อมกับตลาดของความต้องการของของการเปลี่ยนแปลงในโลกของความเป็นอยู่ของคนปัจจุบันนะฮะและสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่มารองรับเรื่องของ Interconnect Data Center ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ซึ่งเขามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมาตอบโจทย์และจะเข้าไปอยู่ใน Hyperscale Data Center เนี่ย ที่อยู่ในในที่จะมาลงทุนในประเทศไทย พร้อมทั้งเที่ยวนี้เนี่ยเขาได้แต่งตั้งให้ทาง Interlink ในฐานะเป็น Exclusive Distributor ของผลิตภัณฑ์ Link จากอเมริกันเนี่ย นะครับในประเทศไทยแล้วก็ให้ดูแลในอาเซียน เพราะฉะนั้นเราสามารถจะขายผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ New and Next Innovation เนี่ยไปในตลาดอาเซียนได้ ทางนั้นเนี่ยก็คือไม่ว่า Hyperscale เนี่ยที่มาตั้งไม่ได้ตั้งในประเทศไทยก็ตาม อาจจะไปตั้งที่เวียดนาม อินโดนีเซีย หรือมาเลเซีย ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ลิงก์ค่อนข้างจะให้ความสำคัญตรงนี้ เที่ยวนี้เนี่ยผมเองได้มาเปิดตัวให้กับคนไทยได้มีโอกาสใช้นวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมของโลก เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกนะครับ ภายใต้การบริหารและจัดการทางด้านโลจิสติกส์ เพราะว่าพอฐานเรียกว่าฐานการสต็อกสินค้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำให้เราได้โอกาสที่จะสามารถสั่งซื้อสินค้าจากอเมริกันเนี่ยมาสต็อกในประเทศไทย แล้วสามารถจำหน่ายให้กับคนไทยได้ใช้เทคโนโลยีในราคาที่ไม่จำเป็นต้องแพงกว่าคนอื่น นะครับ ก็เป็นโอกาสอันหนึ่ง ซึ่งซึ่งผมได้เริ่มเห็นแล้วจากหลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นอาคารโรงแรม อาคารออฟฟิศใหม่ ๆ โรงพยาบาลขนาดใหญ่ นะครับ หรือว่า Data Center ที่ตอนนี้เริ่มทยอยก่อสร้างแล้วเนี่ยก็มีการติดต่อผลิตภัณฑ์ของ Link American มา แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสครับ ก็ต้องเรียนว่าเทคโนโลยีของทางด้านผลิตภัณฑ์สายสัญญาณเนี่ยมันมีมาตรฐานของโลกอยู่ นะครับ ทุกคนต้องทำตามมาตรฐานของโลก คือไม่ต่ำกว่ามาตรฐานโลกไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เรียกว่า user หรือ installer experience เนี่ยใช้งานได้ง่ายเนี่ยก็ต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์ Link American Cabling เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญ เพราะทางอเมริกันเองเนี่ยเขาเกิดจากการเป็นศูนย์ research หรือศูนย์พัฒนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางด้าน cabling เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาค่อนข้างจะตอบโจทย์ และทำให้ คนใช้หรือผู้ติดตั้งเนี่ยค่อนข้างจะพึงพอใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสแล้วเขาได้เขาได้ว่าได้ได้ Exclusive Distributor อย่าง Interlink ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์และสต็อกสินค้าของเขาปีปีไอเดือนเดือนหนึ่งนะสต็อกสินค้าของเขาอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ล้าน นะครับเรามีสินค้าพร้อมจะเสิร์ฟให้กับทุกคนนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Installer ผู้รับเหมาหรือ เอ่อ System Integrator ใด ๆ ที่ต้องการผลิตภัณฑ์นะครับ เรามีสินค้าที่พร้อมจะเสิร์ฟได้ทันทีครับครับก็ปัจจุบันคือ Interlink เองก็ถือว่าเราเป็นผู้นำตลาด ผมเองเป็นคนแรกเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว เป็นคนเป็นนำเทคโนโลยีสายแลนเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย แล้วก็ยังมุ่งมั่นทำธุรกิจนี้มาโดยตลอดนะครับ และปัจจุบันเนี่ยเรามั่นใจว่าในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์สายสัญญาณ เราเป็นเจ้าตลาด แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำนอกเหนือจากการเป็นเจ้าตลาดคือ เราพยายามจะ friendly กับอุปกรณ์ Active ทุกยี่ห้อ โดยการที่เรามาตั้ง Link Transceiver Clinic ในประเทศไทย เพื่อจะผลิตนะครับหรือจะ key code Optical Transceiver ให้เป็นโมดูลในการสื่อสารไปต่อเข้ากับอุปกรณ์ Active ทุกยี่ห้อ นะครับ แล้วทำให้การสื่อสารสามารถสื่อสารข้าม band กันได้นะครับ อันนี้เป็นอีก strategy หนึ่งที่ Interlink เองกำลังบุก พร้อมทั้งนะครับ ตอนนี้เราได้มีการนำเข้านะครับ เราได้สต็อกสินค้าที่พร้อมเสิร์ฟก็คือผลิตภัณฑ์ทางด้าน Fire Alarm Fire Resistance ผลิตภัณฑ์ บี เอส และสาย แอล ไอ วาย ซี วาย ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของคนไทยครับ ต้องเรียนว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรามองรัฐบาลไทยค่อนข้างจะให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการเรื่องติดตั้ง solar solar roof นะครับ เพื่อจะใช้พลังงานสะอาดในในราคาที่ที่ที่ว่าถูกกว่าค่าไฟนะครับ ประหยัดค่าไฟ แล้วต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์สายโซล่าของลิงก์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน เอ ดี แปด เอ ดี แปด คือเป็นสายเดียวที่จมน้ำได้นะครับ ซึ่งสายยี่ห้ออื่นยังจมน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตของเศรษฐกิจ หรือเติบโตตามนโยบายการติดตั้ง solar roof ในประเทศไทยที่เกิดขึ้น โซล่าเคเบิลของลิงก์ก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะได้ขยายตลาด รวมทั้ง โซล่าเคเบิลของลิงก์ยังมีมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ connector ซึ่งยี่ห้ออื่นไม่มี นะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสในการขยายตัวของตลาดของ solar roof แล้วก็โซล่าเคเบิลครับ คือโดยรวมๆนะครับว่าเทคโนโลยีนะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผมอาจจะพูดยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ กล้องวงจรปิดสมัยก่อนเนี่ยเราใช้อะไรฮะ เราใช้สาย coaxial เพราะว่าแค่จับอย่างเดียว ต่อมาเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดฉลาดขึ้น ต้องเปลี่ยนจากเอ่อกล้องวงจรปิดที่ที่จับภาพอย่างเดียวนะครับ เขาเริ่มมีความฉลาดคือส่ายหัวได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น ไอ พี สามารถ control ได้ แล้วต่อมานอกจากเขาจะหมุนได้ เขายังสามารถเก็บข้อมูล แลกเปลี่ยนข้อมูล ส่งข้อมูลไปนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจากสายที่แรกเริ่มเลยคือเป็นสายแกนเดียวคือ coaxial เปลี่ยนมาเป็น ไอ พี ก็คือเป็นสาย ยู ที พี หรือสาย แลน แคท ห้า นะฮะ พอเขาต้องส่ายหัว เขาต้องเก็บข้อมูล ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูล เขาต้องมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือมีกระแสไฟฟ้าส่งเข้าไปไปป้อนให้เขาก็จะส่งผ่านสายสัญญาณนี้จะมีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงคือเทคโนโลยี พี โอ อี นะครับ สายเดิมที่เคยใช้ แคท ห้า อี ไม่สามารถรองรับเทคโนโลยีการส่งไฟฟ้าเข้าไปในสายสัญญาณ ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสาย แคท ซิก แต่ปัจจุบันเนี่ย พี โอ อี เป็น พี โอ อี Max นะครับ ส่งกำลังไฟฟ้าไปเยอะมาก เพราะตอนนี้นอกจากที่จะเก็บข้อมูล แล้วยังมีการส่งข้อมูล ยังมีความเป็น เอ ไอ อยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วต้องส่งเร็วมากๆในการไปแลกเปลี่ยนข้อมูลกับ Data Center เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ๆเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปจะต้องใช้สาย แคท ซิก เอ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ของ Link Cabling เนี่ยก็ได้ออกแบบมารองรับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น innovator หรือว่าเป็นนวัตกรรม ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับ user เนี่ยก็คิดว่า เป็นโอกาสในตลาด เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามผมว่า เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นไหมโดยภาพรวมๆเนี่ยนะครับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปทำให้ภาพการ consume ของทางด้าน ผลิตภัณฑ์สายสัญญาณมีการปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยการที่ว่าบริษัท INTERLINK อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ และการโตเนี่ยถ้าเราโตเท่ากับตลาดเนี่ยมันมันไม่ได้ เพราะว่านักลงทุนมีอยากจะให้เราโตมากกว่าตลาด เพราะฉะนั้นเราก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่จะมาตอบโจทย์ อย่างที่ผมเรียนว่าเราออกมาในตระกูลของ Security and Control แล้วปีนี้สำคัญที่สุดเลยคือเราออกผลิตภัณฑ์นะครับตัว Data Center Interconnect มา ก็คิดว่าปีนี้เราน่าจะโตมากกว่า Industry นะครับคือโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ ก็เริ่มเห็นละว่ามันมีทิศทางที่เติบโตไปสำหรับผู้ที่ถือหุ้นเรานะครับก็ไม่ได้บอกว่าต้องมาลงทุนกับเรา แต่ว่าเราเห็นละโอกาสคืออะไร รวมทั้งนะครับการที่ Link American Cabling เนี่ยแต่งตั้งให้เราเป็นศูนย์กระจายสินค้าของอาเซียน เพราะฉะนั้นช็อตต่อไปของเราก็คือการบุกไปในอาเซียน นะครับก็คิดว่าน่าจะเริ่มเห็น การเติบโตที่เปลี่ยนแปลงนะครับในในหลังจากกลางปีนี้ไปเราคงเริ่มทำตลาดต่างประเทศอย่างจริงจังครับ
ท่านประธานมอง
ครับก็ต้องเรียนว่าเป็นความกังวล นะครับเป็นความกังวลว่าผลิตภัณฑ์จีนเนี่ยที่ราคาถูกนะครับเข้ามาในตลาดประเทศไทยมากแต่เนื่องจากสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยถ้าเราไปใช้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับปัญหาก็จะเกิดกับคนที่ใช้งานส่วนใหญ่ในเชิง business เนี่ยหรือในเชิง enterprise เนี่ยเขาจะ concern นะครับคือผลิตภัณฑ์จีนเนี่ยไม่สามารถจะจะเข้ามาแทรกตลาดทางด้าน cabling ได้ นะครับทำนองทำนองเดียวกันกลับกันเนี่ยเรากลับมองว่าในเมื่อเขามีทุนหนาเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เราเอา product ของเราไปขายให้เขาอย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่ผมไม่สามารถพูดออกอากาศได้แล้วก็ไม่อยากให้บันทึกนะอย่างเดี๋ยวนี้นะฮะอย่างสวิตเองของหัวเว่ย ที พี Link หรือเป็นของจีนทั้งหลายเนี่ยที่แบรนด์ดังๆเนี่ยทุกวันนี้เขาจะต้องสื่อสารด้วยโมดูลที่เป็น Optical Transceiver ธรรมดาเขาต้องซื้อแบรนด์ของเขามาเสียบ นะครับผมตกใจเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยแบรนด์พวกนี้มาซื้อของลิงก์เพราะลิงก์ราคาย่อมเยาวกว่าแล้วก็รับประกันยาวกว่าแล้วมีคลินิกที่ดูแลในประเทศไทยเพราะฉะนั้นกลับกันเนี่ยเราเราบุกเขาพอสมควรคือตอนนี้โรงงานในจีนที่มาตั้งในประเทศไทยไม่ว่าโรงงาน อี วี หรืออะไรพวกนี้นะครับก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ cabling ของเราแต่สิ่งที่เราดีใจว่าโรงงานในอเมริกาที่ผลิตชิปผลิต เทคโนโลยีต่างๆที่มาตั้งตอนนี้ในระยองเองหรือใน อี อี ซี เอง ทุกคนเนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Link American Cabling และที่สำคัญที่สุดคือ กรมการกงสุลของอเมริกันที่เชียงใหม่ ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Link American Cabling เพราะว่าตอบโจทย์คือเรามีศูนย์กระจายสินค้าในประเทศไทยทำให้เราสามารถตอบสนองส่งสินค้าเขาได้ทันเวลาและสินค้าไม่เคยขาดครับ ก็ก็ต้องเรียนว่าทางฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยนะฮะเขาก็พยายามที่จะจะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเนื่องจาก Interlink เองเราก็มีบริษัทลูกแล้วนะครับ เรามี Interlink Telecom เรามี Interlink Data Center เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเจรจากับฝั่งของของต่างประเทศ ในการที่จะดึงดึงเขาเข้ามาลงทุนในประเทศไทย สำคัญที่สุดคือเราเป็น digital infrastructure เพราะทุกคนจะพูดตลอดเวลาว่าเขาพร้อมจะมาลงทุนถ้าเรามี digital infrastructure ที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นผมตอบได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ Link American Cabling เนี่ยเป็น digital infrastructure ที่สำคัญ แล้วเราอยู่ในประเทศไทยเราเป็นบริษัทคนไทยนะครับ Interlink เนี่ยเป็นบริษัทนำเข้านะครับเป็นบริษัทคนไทยแล้วอยู่ตรงนี้มา สามสิบแปด ปี แล้วผมเนี่ยมีอุดมการณ์ที่จะนำเทคโนโลยีมาพัฒนาประเทศไทย ผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ผมพูดได้เลยนะว่าตึกทุกตึกในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมเป็นคนให้เทคโนโลยีนะครับหรืออธิบายความตีความทางด้านมาตรฐาน standard ของของของ cabling เนี่ยนะครับเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ตีความให้คนไทยเข้าใจว่าการออกแบบ digital infrastructure ที่ถูกต้องต้องออกแบบเป็นตัวของ Open Cabling เพราะฉะนั้นเข้าไปดูทุกตึกเลยนะฮะทุกตึกเนี่ยจะมีเรียกว่าระบบสายสัญญาณถ้าท่านอยู่ในตึกใหญ่ๆเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าเวลาจะปรับปรุงอะไรเนี่ยนะครับจะค่อนข้างจะจะ easy and เอ่อสะดวกสบาย สามารถจะพัฒนาได้ได้รวดเร็ว เพราะว่าการออกแบบตัว infrastructure เนี่ยเราเหมือนสร้างถนนนะเราสร้างถนนดี เราเลือกใช้ของดี เราจะเอารถอะไรมาวิ่งก็ได้ ก็ต้องเรียนว่าตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปีที่ Interlink นะครับนำเข้าผลิตภัณฑ์ลิงก์จากอเมริกันเข้ามาขายนะครับ เรามีผลงานที่สำคัญค่อนข้างจะเรียกว่าดังมากๆนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ลิงก์นะครับ ตัวของรัฐสภาใช้ผลิตภัณฑ์ลิงก์ศูนย์ราชการใช้ผลิตภัณฑ์ลิงก์ออฟฟิศเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับออฟฟิศทางด้าน communication ในประเทศไทยทั้งหมด ใช้ผลิตภัณฑ์ลิงก์โรงพยาบาลทั้งหมดใช้ผลิตภัณฑ์ลิงก์โรงแรม ห้า ดาว หก ดาวทั้งหมดใช้ผลิตภัณฑ์ลิงก์ นะครับ ก็เรียกว่าเราค่อนข้างจะ เข้าไปถึงทุกหมู่ทุกที่ นะครับ ด้วยการที่ว่าสินค้าของลิงก์เองเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นสินค้าที่ที่คุณภาพสูง แต่ข้อดีก็คือเรามีศูนย์กระจายสินค้าในประเทศไทยทำให้สินค้าของเราค่อนข้างจะผมใช้คำว่าคุ้มค่า คือคงไม่ได้ใช้คำว่าราคาถูก นะครับ แต่คุ้มค่านะครับ แล้วเราเองก็ยังมีเรียกว่ามีโครงการในการที่จะ educate นะครับ เรามีโครงการที่เราเรียกว่า Cabling Contest เราเอานิสิตนักศึกษาจากมหาลัยทุกประเทศ ทั่วประเทศเลยนะครับ ในการที่จะมาแข่งขันแต่ละภูมิภาคเพื่อจะคัดเลือกแล้วก็เอามารวมกัน แล้วก็มาแข่งขันในรอบ final เราเรียกโครงการนี้ว่า Cabling Contest ทำมา สิบสาม ปี นิสิตนักศึกษาเนี่ยเข้ามา training ผมคิดว่าน่าจะเป็นหลายแสนคนนะครับ ที่ทำมาแล้วเราทำมา สิบสาม ปี แล้วโครงการนี้เนี่ยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ท่านได้เรียกว่าเมตตานะครับ และพระราชทานถ้วยรางวัลพระราชทานให้ด้วย นะครับ ก็เป็นโครงการดีๆ ที่เราพยายามจะทำให้กับคนไทยครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร